ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็อยู่กันในเกม GTA V Roleplay นั่นเองนะครับผมก็ห่างหายกันไปนานนะครับกับเกมนี้เลยนะครับก็โอเคในคลิปนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าอาจจะเป็น อี พี แรกนะครับแล้วก็อาจจะเป็น อี พี ที่น้อยมากๆในการลงคลิปนะครับเพราะว่าผมเนี่ยจะเน้นไปทาง live stream นะครับใน YouTube นี้เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ ก็ตอนนี้เราอยู่กันในเซิร์ฟ LASTCITY นะครับผมโอ้โหต้องบอกกันเลยว่าห่างหายไปนานมากครับมือไม่ได้เล่นมาประมาณไม่ได้เล่นแม้กระทั่ง GTA มาประมาณหนึ่งปีได้มั้งนะปีสองปีได้เลยนะครับสงสัยละสิว่าตัวนี้คือชื่ออะไรนะครับก็แน่นอนฮะดูบ่อยๆครับผมอ่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงกันนะครับก็เป็นตัวละครที่เราเล่นกันมาแต่ชาติปางก่อนครับก็คือหมอสวดนั่นแหละนะครับหมอสวดปลอมตัวเป็นดูไบบ่อยนะครับก็ผมได้ทำการฟื้นคืนชีพดูไบบ่อยนะครับมาเล่นด้วยกันนั่นเองกับทรงผมสีแดงเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือแสบตากว่าเดิมนะครับก็ลง ReShade ลงอะไรเรียบร้อยนะครับให้มันสวยๆหน่อยนะครับโอเคดูไบบ่อยนะครับตอนนี้ก็เราก็เพิ่งมานะครับอันนี้เป็นจุดที่เป็นจุดที่เอ่อแต่งตัวนะครับก็อ่าอันนี้อะไรสุขุมวิทสิบเอ็ดโอ้โหเสียงติ้งติ้งติ้งไอ้ทวิตนี่มันเยอะมากเลยคือเรายังไม่มีเอ่อโทรศัพท์นะครับเดี๋ยวเราทำการเปิดอะไรก่อนเนี่ยอันนี้ที่เขาให้มานะครับก็จะมี ไอ ดี card ก็คือเป็นบัตรประชาชนนะครับแล้วก็ cash ห้าพันนะครับเงินสดแล้วก็มีกาชาปองนะครับเป็นเกี่ยวกับรถเหรอแล้วก็มีมาม่ามี newbie box นะครับเดี๋ยวเราใช้ newbie box ก่อนเลยนะครับน่าจะได้อะไรบัตร newbie นะครับก็คือ new player ด้านบนหัวนั่นเองเราใส่ไว้แล้วกันนะครับกันโดนปล้นนะครับโอเคเราแล้วก็เดี๋ยวนะเรายังไม่ได้มีโทรศัพท์สักทีเนี่ยโอ้โหกาชากาชารถของผมรถเริ่มต้นอ่าอ่ะกดรับสิ่งของนี่เหรอเอ้ยผมไม่เคยเล่นอ่ะ LASTCITY ครั้งแรกเลยครับได้รถอะไรเนี่ยไอซิสองนะผมคารถเริ่มต้นฮะแล้วนี้เราได้อะไรมาเนี่ยกุญแจรถอะไรก็ไม่รู้นะครับโอเคเขาไม่ได้แจกโทรศัพท์เหรอผมรำคาญติ้งติ้งติ้งหรือว่ามันพิมพ์คำสั่งไอ้นี่ได้วะไม่รู้นะครับเดี๋ยวเราเข้าเมืองไปก่อนดีกว่าก็โอเคตอนนี้เราลงมาสู่โลกเบื้องล่างแล้วมาถึงก็มีคนยิงกันใช้ปืนยิงล้มอย่างนู้นเขามาปล้นเหรอไม่น่าจะเพื่อนเขามากกว่านะครับก็ใครที่ตกแมปหรืออะไรเนี่ยจะมาโผล่ตรงนี้นะครับแล้วก็ที่เบิกรถตรงนี้ผมมีรถอยู่สองคันมันคืออะไรบ้างที่ผมสงสัยไอ้ เอ เค เอ็น เนี่ยคือรถอะไรวะเนี่ยไหนลองดูดิมันได้มาตอนที่เปิดกาชาผู้เล่นอ๋อรถโลโอเคผมไม่ได้เปิดไมค์ auto ใช่ไหมผมเขินเลยนะถ้าเปิดไมค์ auto ครับเผื่อโดนแบนอีกนะก็อุ้ยโอ้โหโอ้โหมาถึงก็ชนอย่างนี้เลยเหรอเอาดีๆนี่ผู้เล่นใหม่เนี่ยไอ้พวกนั้นป่ะไอ้พวกที่ยืนอยู่งั้นโอ้ ทำไมทำไมเซิร์ฟนี้มันเถื่อนอย่างวะ เฮ้ย เดี๋ยวผมต้องไปซื้ออ่า โทรศัพท์ก่อนนะครับ โทรศัพท์ซึ่งร้านค้า ร้านเอ่ม ไม่ได้เล่นนาน ร้านค้าอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ย แล้วทำไมเขาขับรถกันวุ่นเลยอย่างเงี้ย แล้วแบบชนเรากระเด็นไปหมดเลยอะเดี๋ยวผมต้องไปซื้อโทรศัพท์ก่อนครับ อย่างแรกนะ หาที่ซื้อซื้อทุยลิ้นพัน หาที่ซื้อโทรศัพท์ก่อน นะครับ ที่ซื้อโทรศัพท์มันก็ต้องซื้อที่ร้านค้าใช่ไหมผมจำไม่ได้ว่าร้านค้าอยู่ไหน ผมไม่ได้เล่นนานอ่ะ เอ่อ ไอ้ข้างบนตรงนี้น่าจะมีร้านร้านหนึ่งครับโอ้ทำไมคนเซิร์ฟนี้เขาขับรถกันดุอย่างวะเนี่ย โอเค ลงจากรถครับ เข็มขัด โอ้โห ไม่ชินเลย กด U ล็อกรถ โอเค แล้วก็ ร้านค้าใช่ไหมเนี่ย ซื้ออะไรได้ปะเนี่ย เอา ร้านร้านร้านแบบนี้ซื้อไม่ได้หรอ เอาแล้วเราต้องไปไหนเนี่ย โอ้ยหนอโอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มที่กลาดดีกว่าครับ ไปที่กลาดดีกว่านะ กลาดกลาง โอเค ผมยังพอจำ จำทางได้อยู่นะครับ นิดๆหน่อยๆหลายๆคนบอกว่าผมใช้ voice meter นะครับ ที่จริงไม่ใช่ครับ มันเป็นไมค์ร้องเพลงเนาะ ไมค์ร้องเพลงเสียงมันเลยแบบ ทุ้มๆหน่อยนะครับ โอเค เรามาถึงกลาดกลางแล้วนะครับ เราแล้วเราต้องไปไหนต่อ แต่เราต้องไปหาพูดคุยกับผู้คนก่อนดีกว่า เรามาดูกันดีกว่าว่า คนที่นี่เขา friendly หรือเปล่านะครับ เออเราเก็บรถตรงไหนล่ะทีเนี้ย เก็บรถตรงนี้ปะ เก็บไหนไม่รู้ นี่นี่นี่เก็บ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 ตรงนี้ครับ น่าจะใช่นะโอ้ยไปชนรถเขา กำลังเก็บรถ โอเค เสียตังค์ปะเนี่ย อ่า ไม่เสียใช่ไหม โอเค เก็บรถฟรีครับ รอดตาย เรามีเงินอยู่ห้าพันครับ แต่เราขออนุญาตเลือกคนมีแต่คนหน้าแก่ครับ เราเป็น new player นะครับ เราสามารถคุยได้นะครับ เขาไม่น่าจะใจร้ายกับเรา เราจะเลือกทักผู้ชายดีกว่า ขออนุญาตเลือกทักผู้ชายนะครับ ผมยังไม่เลือกทักผู้หญิงนะครับ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบ มันดูไม่ดีต่อดูไบนะครับ อืม เราหาเพื่อนผู้ชายก่อน เรายังไม่มีเพื่อนเลยนะครับ เอ่อ พี่ชายครับ ได้ได้ได้ยินผมไหมครับ
ครับว่าไงครับ
โทรศัพท์ผมต้องไปซื้อที่ไหนครับเนี่ย
เนี่ยฮะ
ไอไอตู้ดำๆเนี่ยเหรอครับ
ใช่ครับ
อ๋อ ขอบคุณครับ
ครับผม
เฮ้ย มีคนตอบเราแล้วว่ะ เชดเนี่ยเหรอ
ไอ้นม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 มันนี่ดิ
ครับผมครับครับ อะไรอ่ะ เขาจะให้อะไรเราเหรอ
เพิ่งเข้ามาเหรอ
ใช่มาแบบมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยครับ แล้วก็ โอ้ยขอบคุณครับ
เอาไปซื้อโทรศัพท์เอาไปซื้อโทรศัพท์
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไอไอตู้ดำๆตรงนู้นใช่ไหมที่เป็นรูปรถใช่ไหม
ไอ้ตู้ดำๆอะมันเป็นเปิดหลังรถแต่ตู้ดำเนี่ยคือร้านค้า
อ๋อไอไอดำใกล้ๆเนี่ยเหรอครับ
ใช่
โอ้ยขอบคุณครับผมเพิ่งมาใหม่เลยผมรำคาญเสียงทวิตเตอร์มากเลยตอนเนี้ย
ก็เปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อใช่ครับเปลี่ยนชื่ออะมันจะไม่ขึ้นเพราะว่ามันจะขึ้น ad ปุ๊บมันจะเด้งสวิตช์ไง
อ๋อต้องต้องต้องมีโทรศัพท์ก่อนถูกไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมแล้วก็เปลี่ยนชื่อทวิตอะ
ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันจะได้ไม่ขึ้น ad
เฮ้ยใจดีมากเลยให้เงินเรามา หมื่นหนึ่งเนี่ย แล้วไงต่อ อ๋อ กด E โอเค โทรศัพท์พันห้าซื้อก่อนเลยครับ confirm
ลงให้ก็ได้เอาไปให้พกพกพก
โอเค เราได้แล้วนะครับ แล้วก็ setting โทรศัพท์ให้เรียบร้อยนะครับ อ่า Twitter อ่า ไหนอะ community นี่หรอ อ๋อ มันไม่ใช่ Twitter Change เป็นดูไบโอเค
ใครอะมิ
ปั๊บ notify play sound no
ใครอะมิ
โอเค น่าจะเรียบร้อยเงียบกริบ
มิ
อ่า เรามาหา community ในเกมกันดีกว่านะครับ เราจะเริ่มจากพี่ชายคนไหนดี หัวหมีนี่น่าสนใจ
เราตู้ปลา
พี่ชายครับ พี่ชายที่ใส่หน้ากากครับ
อะไร
สวัสดีครับพี่
ครับพี่ชายครับครับครับว่าไงครับ
เอ่อ อยู่ที่นี่นานหรือยังครับ
ก็
มาเยอะเหลือเกินกูนึกว่าสอสอวันนี้
ก็นานครับแต่ว่าผม เพิ่งกลับมาเพิ่งกลับมาเล่น
อ๋อเพิ่งกลับมาพอพอจะแนะนำอะไรเล็กๆน้อยๆได้ไหมหรือว่ายังไง
แนะนำเหรอครับ
ใช่เพราะว่าอันนี้เพิ่งลงเครื่องบินมาแบบใหม่แบบสดๆร้อนๆเลย
ก็คือเมื่อกี้เลยเหรอครับ <laughs> ยังไง
เมื่อเมื่อกี้แบบเมื่อกี้เลยครับ
ก็ก็อย่างแรกมันผมไม่รู้ว่ามันยังให้อยู่ไหมนะไอไอรถอะครับรถแบบคันนั้นนะครับรถสามสิบวันอะ
อ๋อมีมีมีคันใหญ่ๆมีครับ
นะครับแต่ว่าประเทศนี้เหมือนมันจะฟาร์มมันขายไม่ได้คือมันจะมีสองเซิร์ฟอะครับเอ่อมันจะมีร้านสองร้านอันนี้เป็นร้านหลักแล้วก็จะมีอีกร้านหนึ่งสำหรับฟาร์มอะครับแต่ผู้เล่นใหม่
อ๋อมันแยกกันอย่างนี้เลยเหรอครับแล้วแล้วที่นี่เขาทำอะไรกันนะครับ
ที่นี่เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็ขายยาครับส่วนใหญ่ก็จะแบบเป็นพวกที่เอ่อมีของมาแล้วครับแบบมีรถมีอะไรสำหรับขายยาแบบที่เขาไม่ค่อยฟาร์มงานขาวกันนะครับ
อ๋ออ๋อก็ว่าอยู่คนอย่างผมต้องไปอยู่แบบเซิร์ฟฟาร์มถูกไหมครับ
ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่แนะนำให้เอ่อใช้รถให้คุ้มก่อนนะครับเพราะว่ามันมีรถสามสิบวันในตัวใช่ไหมครับก็เอาไปฟาร์มมาฟาร์มองุ่นนะครับฟาร์มองุ่นอย่างเดียวครับฟาร์มองุ่นอย่างเดียวเลยว่าแค่องุ่นมันแค่รอบหนึ่งมันก็ได้ประมาณหกเจ็ดหมื่นแล้วอะครับตอนสมัยผมใช่ครับแบบเต็มคันรถนะประมาณหกหกหกหมื่นมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ
เฮ้ยใช่เหรอ เชี่ย
ผมไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังได้อยู่ปานนั้นอยู่หรือเปล่าว่าผมก็เพิ่งกลับมาเหมือนกันแต่ว่าสมัยที่ผมเล่นมันมันได้ประมาณนั้นจริงๆครับอันหกหมื่น
โหถ้าอย่างนั้นนี่รวยตายเลยเนี่ย
ใช่ครับใช่ใช่
ไอเจมส์น้องทรยศ
มันไม่ใช่ที่นี่ใช่ไหม
อ๋อที่นี่มันไม่มีฟาร์มงานข่าวครับ
เออ กูไม่กู
อ๋อโอเคโอเคต้องต้องไปอีกที่หนึ่งโอเคเข้าใจแล้วครับ
กูกูกูไม่กูกูไม่เอามึงเป็นหลานกูแน่
ใช่ครับใช่
โอเคครับผมผมขอบคุณมากครับ
กูไม่เอามึงแน่กูไม่เอาแล้วหนึ่ง
ครับผม
ว่าแต่ว่าแต่พี่ชายชื่ออะไรครับเนี่ย
อ๋อผมชื่อเควินครับผม
เควินอ๋อผมดูไบครับ
อ๋อดูไบใช่ไหม
ใช่ครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
ยินดีรู้จักครับผมแล้วก็เอ่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ เอฟ เค ครับ เอ เอฟ เค ก็มีเฉพาะเซิร์ฟสองเหมือนกันเซิร์ฟหนึ่งไม่มี
หนึ่งนี่คือเป็นแบบงานงานเถื่อนๆเลยใช่ไหม
คือว่าแบบจะ หนึ่งก็เหมือนเป็นแบบพวกที่ไม่ใช่ผู้เล่นใหม่ครับแบบ
อ๋อ
ที่เขาไม่ฟาร์มงานข่าวหรือว่า เอ เอฟ เค อะไรกันนะครับแบบถ้าแบบสมมติเขาจะไป
อ๋อพวก
เอ เอฟ เค เขาก็จะไปอีกเซิร์ฟหนึ่งแล้วก็ไป เอ เอฟ เค ทิ้งไว้ครับ
แล้วแล้วไอ
เพราะว่าเพราะไม่งั้นมันจะหน่วงไง
ไอไอสองนั่นจะโดนปล้นไหมครับที่นั่น
อ๋อที่นั่นปล้นถ้าผมจำไม่ผิดปล้นไม่ได้น่าจะปล้นไม่ได้ครับเพราะว่าตำรวจมันไม่ถึงอยู่แล้ว
โอ้ยแจ๋วเลยโอเคครับผมขอบคุณมากครับคุณเควิน
ครับผม
ครับผมยินดีที่รู้จักครับเดี๋ยว
ยินดีได้รู้จักครับผม
เจอคนใจดีว่ะอ๋อมันมีสองเซิร์ฟผมก็ว่าอยู่ว่าทำไมที่นี่มันมันโอ้โหมันวุ่นวายมากเลยคือมันไม่เหมาะกับ new player เว้ย เออพอมันไม่เหมาะกับ new player ใช่ไหมเพราะนั้นเราต้องไปเซิร์ฟสองนะครับเดี๋ยวเราหาทางไปเซิร์ฟสองกันดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซิร์ฟสองครับผมไปไปกันเลยเอาละตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สองนะครับผมก็โอเคเมื่อกี้เราอยู่เซิร์ฟหนึ่งมันเป็นเซิร์ฟเหมือนเอาไว้เล่น story นะครับมันก็เลยดูวุ่นวายนิดนึงครับตอนนี้เรามาอยู่ที่เซิร์ฟเวอร์สองแล้วเดี๋ยวเราเอารถอ่าคันเล็กๆที่เราเปิดกาชาได้มาดีกว่านะครับน่าจะขับโอเคกว่าเนาะ ป่ะอันนี้เป็นรถคู่ใจเราแล้วเดี๋ยวเราเอารถคันนี้ไปแต่งครับสไตล์ดูไบครับมีรถคันไหนที่แต่งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะมีเงินเหลืออยู่แค่ไหนเออนะครับก็ตอนนี้เรามีเอ่อโทรศัพท์แล้วนะครับเรามีอะไรต่างๆนานาแล้วเราก็ค่อนข้างที่จะรู้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผนที่กันก่อนเลยดีกว่านะครับว่าที่นี่เนี่ย เขามีอะไรบ้างครับก็เนี่ยอันนี้คือองุ่นครับที่เขาแนะนำมาให้ ไปทำองุ่นนั่นเองครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำยังไงเดี๋ยวค่อยไป ตรวจสอบไปเช็ครอบนอกแล้วกันนะครับนอกรอบนะครับว่า เอ้ยเขาฟาร์มกันยังไงหรือว่าเอ่อคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้คนพาไปฟาร์มเดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกก่อนนะครับเดี๋ยวดูดูอีกทีนึงนะครับนะเว้ยผมพูดติดติดขัดขัดๆอะไม่ได้ไม่ค่อยได้อัดคลิปอะเออมันก็เลยแบบห่างหายกันไปนิดนึงครับแต่ว่าพูดจาฉาฉานมากขึ้นนะเพราะว่า โอ ซี เนี่ยก็ทำงานอะไรเป็น content creator นะครับ ก็ทุกอย่างดีขึ้นนะครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งแล้วแต่วันนี้เป็นวันเสาร์นะพรุ่งนี้เป็นวันอาทิตย์ก็ มีไปเที่ยวนะครับวันอาทิตย์ผมไปนครนายกเดี๋ยวอาจจะอัดคลิปได้ไม่นานมากนะครับอาจจะหาคุยกับคนแถวๆนี้ไปแล้วก็เดี๋ยวอาจจะจบคลิปเลยนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยติดตามกันใน live streaming นะครับผมเออ เฮ้ยเรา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 สุ่มทักคนนี้ไหม เราสุ่มทักเฮ้ยหัวหัวแดงเหมือนกันด้วย สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยแนะนำการฟาร์มหน่อยได้ไหมครับ
ฟาร์มองุ่นเลยพี่
ฟาร์มองุ่นอ่าสมมติสมมติผมเอารถไปไปเก็บใช่ไหมครับแล้วมันต้องเอาไปไหนต่อครับ
หมายถึงว่าเอาไปขายเหรอ
เอาหมายถึงพอไปเก็บเต็มรถปุ๊บแล้วก็เอาไปขายได้เลยถูกต้องถูกต้องไหมครับ
ต้องโพโพก่อนอะ process อะมันอยู่ที่เดียวกับที่เก็บเลย
โอ้โอเคครับ
ค่ะด้านล่างอะ
อยู่ตรงด้านล่างอ๋อแต่อยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้ป่ะครับกับที่เก็บ
ใช่ครับ ใช่อยู่ที่เดียวกันเลย
อ๋อขอบคุณมากครับผมครับพอดีเพิ่งบินลงมาครับขอบคุณสำหรับการช่วยเหลือครั้งนี้ครับขอบคุณครับ
นะ
เอ๊ะเป็นไงการพูดขอบคุณแบบมีชั้นเชิงว่ะเออหลายๆคนมีใครรู้จัก เอ็ม บี ที ไอ ไหมครับ เอ็ม บี ที ไอ ผม อี เอ็น ที เจ นะครับ อี เอ็น ที เจ ก็เป็นผู้บัญชาการนั่นเองนะครับก็ใครไม่รู้จักก็ไม่เป็นไรนะครับใครที่รู้จักก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับโอเคต่อไปน่าจะ อันนี้ผู้เล่นใหม่เหมือนกัน New Player นะครับแต่น่าจะแบบดูจากสไตล์การแต่งตัวแล้วน่าจะอยู่ที่นี่มาประมาณไม่ต่ำกว่าสี่วันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชายอ้าวได้ยินไหมโอ้โหแก้มชมพูเชียว เอ้า โอ้โหหายวับไปต่อหน้าต่อตา เราอุตส่าห์ เราอุตส่าห์เปิดบทสนทนาแล้วโอ้โหนี่ตัดบทแบบตัดจบแบบละครไทย โอ้โห เรียบร้อยเลยเป็นไงล่ะกระเด็นอู้รถแทบพัง โอ้โหพี่ชายเขา โอ้โหเขา อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น หรือเรื่องไงวะเมื่อกี้แบบชนเรากระเด็นตกสะพานเลยอะ โอ้เรากำลังขับมาเพลินอันนี้อันนี้เป็นเราผิดเองนะครับเพราะเวลาเราเลี้ยวเนี่ยเราไม่หยุดนะครับ แล้วมันเกยไปทางเขานะครับเราผิดเต็มๆเลยแถมรถจะพังอีกต่างหากชีวิตผู้เล่นใหม่ น่าสงสารว่ะ จะมีใครไปแบบรับไปอุปการะคุณบ้างไหม เอาไปเลี้ยงหน่อยเว้ยไอ้ดูไบแม่งโอ้ สภาพนะครับดูโอ้โหรถเฮ้ยตรงนี้คนคนเยอะอยู่แต่ว่าเขายืนกันเป็นคู่เลยอะเรา เราไม่ค่อยอยากจะไป ยุ่งวุ่นวายเขาเท่าไหร่เฮ้ยแต่ทำไมพี่ชายคนนี้เขาเงาเงา พี่ชายครับอืม
ครับว่าว่าไงครับ
เฮ้ยทำไมพี่ชาย เสียงเศร้าจังเลยครับทำไมนั่งเงาเงา
ไม่มีอะไรละรอคนอยู่ครับ
อืมเขาเขาทิ้งเขาทิ้งพี่ไปเหรอครับหรือยังไงครับ
อ่า ไม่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 ไปเล่นแอร์ดรอป
อ๋อพี่ชายก็เลยต้องมานั่งเงาเงาอย่างนี้โอ้โห
ใช่
พอดีผมเพิ่งเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยครับเพิ่งลงเครื่องบินมาเลยพอดีมีอะไรแนะนำบ้างไหมครับ
ถ้าเป็นอยู่ถ้าเป็นเซิร์ฟสองนะมันเอาไว้ฟาร์มซะส่วนมากคนไม่ค่อยแบบ commu กันเท่าไหร่นะ สำหรับผมอ่ะ
อ๋อคือคือเขาจะไม่ค่อยคุยกันอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ มันก็มีบ้างมันก็มีบ้างแต่ก็แบบอาจจะน้อยกว่าเซิร์ฟหนึ่ง
อ๋อโอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับแต่ผม
พี่พี่พี่ชื่ออะไรครับเนี่ย
แชมเปี้ยนครับแชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนโอเคผมดูไบนะครับยินดีที่ได้รู้จักครับผม
อะไรนะครับ
ผมดูไบครับ
อ๋อยินดี ครับยินดีที่ได้รู้จักผม
ยินดีที่ได้รู้จักครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
พอดีพอดีเป็นอ่าเพิ่งเพิ่งลงบินมาเลยครับเพิ่งเพิ่งลงจากเครื่องบินเลยก็เลยมาหามามามาหาข้อมูลการฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยครับว่าอะไรดี
มีตังค์ไหมครับ
มีตังค์ไหมครับอ๋อมีอยู่แค่หมื่นเดียวครับมีคนให้มาครับ
น่าจะถ่ายเข้าอีกอะ
ไม่ได้ถ่ายถาม ว่าเรา
เข้าเข้ามาไปไปคุยกับเขาแล้วเขาก็ให้มาหมื่นหนึ่ง ฟาร์มองุ่นได้ได้ได้เยอะไหมครับต่อรอบ
ถ้ามีสองร้อยโลมันก็ได้อยู่ที่
ก็ ใช่ประมาณก็ขึ้นหมื่นอ่ะ
ก็หกหมื่นอ่ะ
ใช่ครับ
ฮะเท่าไหร่นะ
หกหมื่น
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 ใช่
ใช่
โอ้แป๊บเดียวก็รวยแล้วดิ
ใช
อืมแต่หกหมื่น่นี่ฟาร์มชั่วโมงครึ่งนะ
อ่ะฮะ
ใช่
ตายแล้วนึกว่าง่าย
ไม่พี่ลองพี่ลองไปดูพี่ลองไปดู
เอา
พี่ลองไปฟาร์มดู
ใช่ ไม่ก็ ไปทำอย่างอื่นก็ได้
ชั่วโมงครึ่งได้หกหมื่นพี่ว่าคุ้มไหมล่ะ
ไม่คุ้มอ่ะ
ๆมันรู้สึกเสียเวลาเหลือเกิน
ไม่เสียครับเพราะคนมันรักในการทำงาน
นั่นแหละ ไม่ไม่ก็ก็พี่ก็ลองไปฟาร์มดูก็ได้ถ้าพี่ไม่เชื่อผม
ใช้
ไม่ชั่วโมงครึ่ง
โอ้ถ้าถ้า
เทคนิคหนูไหม
ก็ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละ
ถ้าถ้าพูดกันอย่างนี้ก็ก็น่าจะต้องเชื่อแล้วแหละ
หนูมีเทคนิคนะ
มีเทคนิคด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ
ยังยังไงครับ
พี่ลองเดินไปหาใครสักคนแล้วก็ถามเขาว่ามีเงินไหมครับผมเป็นผู้เล่นใหม่
อ๋อแต่เอ้ยผมไม่ใช่ผู้หญิงอะดิ
อ่ะถูก
หนูทำมาจนได้ห้าแสนแล้วพี่
โอ้ยผมไม่ใช่ผู้หญิงอะดิมันก็
ตุ
มันยากอะครับ
พี่ก็เข้าหาผู้หญิงไง
เอางี้
ต้องโอ้โหแล้วผู้หญิงที่นี่ผม
พี่เอาเบอร์ผมไป เอางี้พี่เอาเบอร์ผมไปพี่อยากรู้อะไรพี่ทักมาถามผม
เอ้ยจีบปะเนี่ย
เฮ้ยได้ได้เหรอโอ้โหผมเขินเลยเนี่ยให้เบอร์ผมแล้วเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ต้องเอาละ
เอ้ยพูดเล่นเอ้ยผมอยากมีเพื่อนพอดีเลยผมเหงามากเลยเนี่ย
จีบเหรอ
นั่นแหละผมก็อยากมีเพื่อนเหมือนกัน สองสอง
เอ่อ
โห
แปดห้าสองหนึ่งพี่
เออแล้วเราไม่ใช่เพื่อนเหรอ
สองสองแปดห้า
น้อยอ่ะ
ใช่สองหนึ่งอะไรเพื่อนแล้วเราอยากได้เพื่อนเพิ่มไง
ชื่อชื่ออะไรครับ
พี่โซครับ
ผมผมทักไปแล้ว ขึ้นไหมครับ
ครับ
เออผมชื่อดูไบครับ
ชื่ออะไรนะ
ดูไบ
มุมไบ
ดูไบ อย่า
พี่มุมไบ
yeah ดูไบ yeah
กำลังอยากกินช็อกโกแลตอยู่เลยครับ
มุมไบ ใบอะไรอะพี่
อันนี้อันนี้ก็ผู้เอ่อเอ่อผู้เล่นใหม่เหรอครับ
ใช่ครับ
มามานานกี่วันแล้วครับ
โหสอง
โอ้ยนานมากเลย
ใช่ไหมล่ะ
ใช่โอ้โหนานนานกว่าผมอีก
แป๊บนึงนะคะ
ผมรู้ผมจะบอกให้อยู่นี่ทำอะไรเลย
ครับผม ทำอะไรครับ
เติม
ขอเงินครับ
ขอเงินโอ้โหเดี๋ยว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 ซ้อมก่อน
พี่เติมพี่เติมพี่รวยแน่นอน
เดี๋ยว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 ผมซ้อมขอเงินเดี๋ยวเดี๋ยวคุณเป็นอ่า
โอ
ตัวละคร สมมุติให้ผมหน่อย
ใช่ใช่ ได้ได้ได้
เล่นละครกันแล้วล่าสุด <coughs>
ไม่มีครับยาจกเหมือนกัน
โอเคครับ
หมดหมดตัวค่ะ
เอ้ยยังไม่ทันเริ่มเลยโอ้โหตัดบทซะแล้ว ไม่เอาเอาถ้าพูดตรงๆเลยผมไม่ไม่ไม่กล้าไปขอเขาหรอกครับเพราะว่า
โห
คือเขาเรียกว่าไง
ก็รู้เป็นผู้ชายไง
เรามีใช่เราเป็นผู้ชายแล้วก็เรามีสองมือสองเท้าเหมือนกันเราฟาร์มเอาก็ได้
เออเราเป็นผู้ชาย
พูดซะกูดูแย่เลย
เอ้ยไม่ไม่คุณเป็นผู้หญิงคุณไม่ผิดครับ
ใช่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 
แล้วถ้าผู้ชายทำมันอีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ถ้าผู้ชายแบบว่าอ่ะสมมติเดินไปขอเงินผู้หญิงแบบ เธอครับขอเงินหน่อยครับอะไรเงี้ยมันดูไม่ดีผู้ชายต้องยืนด้วยขาของตัวเอง
แล้วพี่เลขอะไร
หนึ่งแปดหกศูนย์ครับ โอ้โหไวซะด้วยเฮ้ยทำไมรถคันนี้น่ารักจังอ่ะ เฮ้ยโอ้โหให้ให้ผมทำไม
แบ่งๆกันครับ
มันไม่ได้น่ารักแค่รถนะครับ
หนูก็ได้จากการทำแบบเนี้ย
หรอ
ใช่ครับคนขับก็น่ารักนะ
เอ้ยมัน มันมันได้มันได้ง่ายขนาดนี้เลยเหรอเงินนะฮะ
ใช่ครับ
โอ้ย
หนูทำกับน้องมาจนได้ห้าแสนแล้วครับ
อุ้ยเราน่าจะเกิดเป็นผู้หญิงนะคุณเนาะนะคุณโซ
อ่ะให้ผมเกิดเป็นผู้ชายเหรอพี่
คนแรกคนนี้เขาก็โดนนะเขาโดนไปตั้งแสนหนึ่ง
เอ้ยคุยกันมาสักพักใหญ่ๆแล้วคุณชื่ออะไรครับคุณผู้หญิง
ชื่อแสงเหนือครับ
แสงเหนือแล้วแล้วคนคนนี้ครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเพอร์ลินครับ
แสงเหนือกับไพลินโอเคยินดีที่รู้จักครับ
เพอร์
เพอ
เพอร์ลินโอเคผมขอโทษผมผิดไปแล้วผมชื่อ
ไอพี่อายุเท่าไหร่น่ะ
ดูไบครับ
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตดู
มุมไบ
โอเคครับ
ไบ
ดูไบ
มุมไบ
เมืองรวยๆครับ
มุมไบหรือเปล่า
นี่ แล้วทำไมอันนี้ไม่รวยอ่ะ
อ๋อพอดีเพิ่งมาครับเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งผมก็เป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ
โอ้โห
<laughs>
หยอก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 
ใช่หรือเปล่าครับ
ผมพูดผมพูดอย่างนี้ผมโดนกระทืบตายเลยเนี่ยทั้งตัวผมไม่มีอะไรเลยนะมีอยู่สองหมื่นละ
นั่นแหละแล้วพี่พี่อยากรู้อะไรพี่ก็ทักมาถามผมก็ได้
มีเมื่อกี้มีคนให้มา
ทักทักหาหนูก็ได้นะ
ได้ได้ได้แล้ว แล้วถ้ามีใจครับ
โอ้โห
ผมว่าทักหัวม่วงน่าจะดีกว่า
เอาเลยครับสนับสด
หยอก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 
นี่ไงทักพี่หนูอ่ะพี่หนูอ่ะเสื้อเสื้อชมพูอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเบอร์ทุกคนไว้ดีกว่าครับผมอยากมีเพื่อนมากเลย
สองร้อยโลมันอยู่ได้มันอยู่ได้สามสิบวันมันอยู่ได้เดือนหนึ่งพี่เข้ามาวันไหนพี่เปิดวันไหนพี่ก็จะอยู่ได้เดือนหนึ่งก็คือสามสิบวัน
เปิดวันนี้
จากนั้นผมว่าพี่ไปฟาร์มไปฟาร์มแคป
ฟาร์มแคปเหรอ
ใช่
มันจะต้องมีคนพาผมไปหน่อยคือผมยังขาวบริสุทธิ์ใสสะอาดอยู่เลยครับ
โธ่
ว่า
ทำมาเป็นพูด
ฮะ
เปล่าครับ
เมื่อกี้อะไรนะแว่วๆอ๋อไม่ได้ยินไม่ได้ยินเมื่อกี้ไม่ได้ยิน
เปล่าเปล่าครับเปล่า
เธอเธอยังไม่รู้จุดใช่ไหม
ครับครับ แล้วที่นี่เขาเวลาสมมติผมไปทักเนี่ยเขาจะตอบไหม
ตอบเหรออ่ะ
ผมผม
ต้องเรา
ผมกลัวว่าเขาจะก้มหน้าก้มตาฟาร์มกันอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยไง
ไม่รู้อ่ะผมไม่ค่อยทักใครในตอนที่ผมฟาร์มอ่ะแต่มาฟาร์มอยู่นี่เขาจะปล่อยเปิดแบบอันนี้ปล่อยหูกัน
โอเคโอเคอันนี้เข้าใจละแต่เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวผมก็ไปละเดี๋ยวถ้าผมเข้ามาอีกรอบเดี๋ยวผมจะทักหาแล้วกัน
อ่า ได้ครับได้
โอเคครับผม เดี๋ยวผมจะทักหาทุกคนเลยตรงนี้ที่ยืนอยู่เผื่อใครอยู่แล้วกันผมจะได้มีเพื่อนครับโอเคเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคครับ
เข้ามาก็ทักบอกเขามากัน
ได้ได้อุ้ย
พี่หนูขอ
โอ้โหเรียกค่าเสียหายสองแสนครับ
เลยเต็มที่
หนูขอโทษหนูหนูจะต่อยเสื้อดำ
ผมผมเรียกค่าเสียหายครับเนี่ยวิธีการทำเงินผม
กะรวยเลยดิ
หนูไม่ได้ตังค์
เมื่อกี้ต่อยผมผมเรียกค่าเสียหายสองแสนครับ
อุ้ยหนูจะ
อะไรอะคะ
หยอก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  นี่นี่เมื่อกี้คนนี้เขาต่อยผมโหผมหัวโยกเลยอะ
คนไหน
ผมโดนเป็นหมัดแรกเลยนะเนี่ย
คนไหน
คนนี้ครับนี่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  คุณผู้หญิง
อ๋อไม่เป็นไร น้องหนูน้องหนูทำอะไรก็ไม่ผิด
โอเคครับโอเคงั้นผมผิดเองผมขอโทษ
โอเคครับ ใช่ครับแสนหนึ่ง
ฮะฮะเมื่อกี้
เขาหาว่าน้องหนูอะ
มันมี
แสน
โอ้โห
หลุมเฉพาะอยู่นะเป็นหลุมประชาชน
หนึ่ง
ตายแล้วทั้งตัวมีอยู่สองหมื่น
สองบาทก็ได้ครับ
อ่ะเลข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 อะไรครับ
เออไม่เอาครับไม่เอา
เอ้าของก็กล้าให้สองบาท
ไม่ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่ใช่แสนหนึ่งนะสองบาท
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปก่อนครับเดี๋ยวถ้าผมเข้ามาเดี๋ยวผมจะทักหาทุกคนเลยเผื่อคนมีมีใครอยู่
โอเคครับ โอเคผมจะเข้ามาตอนไหนเนี่ย
ก็เดี๋ยวทักทิ้งไว้ก็ได้ครับ
พี่จะเข้ามาตอนไหนหรอ
เฮ้ยแล้วแล้วที่นี่รถรถแรงไหมรถในร้านอะไรอย่างงี้มีไหม
แรงแรงอยู่แรงอยู่เธอสแลกเธอสแลกแรงคันละแปดสิบ
แปดสิบบาทเองเหรอโอ้ถูกจัง
แปดสิบล้าน
อ๋อแปดสิบล้านโอ้โหขาย อืมแพงจังวะ
เธอเห็นเธอสแลก
ต้องฟาร์มกี่ชาติวะเนี่ย
แต่มันมันมันคุ้มนะมันคุ้มตรงที่ว่า หนึ่งวิอ่ะมันเร่งถึงสองร้อยหกสิบอ่ะแค่วิเดียวอ่ะ
ตำรวจไม่ร้องเหรอ
ร้องสิครับ
อย่างนั้นแก๊งเขาก็เก็บเงินซื้อรัวๆเลยดิ
ก็มีเห็นเนาะ
โอเคเดี๋ยวผมค่อยศึกษาข้อมูลอีกทีนึงเดี๋ยวผมเข้ามาเดี๋ยวผมทักหาแล้วกัน
ครับ
ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
เอาไว้เจอกันครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับผม พวกคุณสองคนผมไปก่อนนะครับ
โอเคครับ
ไว้เจอกันใหม่ครับเดี๋ยว
โอเคครับ
โอเคครับ
เดี๋ยวเข้ามาเดี๋ยวทักหาครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับ เออ
ไอ้ยะเขาค่อนข้างที่จะแบบ เฮ้ยเขา ดีเลยคอมมู สุดยอดเลยครับผม เห็นปะผมเป็นคนที่แบบว่าเริ่มพูดไม่ใช่เริ่มพูดเก่งคือผมพูดเก่งกว่าเดิมเยอะนะครับ ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะเห็นเลยว่าผมเล่นเงียบๆแบบน่าเบื่อนะครับแต่ว่า พอมาเป็นช่วงนี้เนี่ยผมจะเน้นคุยเน้นคอมมูเยอะขึ้นเพราะว่า โตขึ้นเยอะแล้วนะครับคือก็ห่างไปสองปีมันก็ต้องมีอะไรพัฒนาบ้างอะเนาะ <laughs> นะครับห่างไปทั้งสองปีก็มีอะไรพัฒนาบ้างก็เรื่องปกตินะครับโอเคเดี๋ยวเราจะกลับกลาดกลางครับ กลับกลาดกลางครับแล้วก็เดี๋ยวจะทำการปิดคลิปแล้วคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยผมมีเดินทางไปต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ มันเที่ยงคืนแล้วเดี๋ยวผมต้องตัดคลิปอีกอาจจะใช้เวลานานพอสมควรเลย อาจจะตีหนึ่งตีสองเลยกว่าจะได้นอนครับแล้วก็ต้องตื่นสักหกโมงเช้าเงี้ย สงบจริงๆอะเหมาะกับการมาฟาร์มเงียบๆมากเลยนะครับแต่ที่จริงคือถ้าการฟาร์มเงียบๆเนี่ยมันก็เหงาใช่ไหมมันก็ต้องมีเพื่อนฟาร์มอยู่ดีนะครับก็เดี๋ยวค่อยหาเพื่อนฟาร์มเอา คือมันเป็นเรื่องปกติแล้วที่คนฟาร์มแล้วก็จะแบบจะปล่อยหูกันอะไรเงี้ยแบบไปฟังเพลงข้างนอกอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกตินะครับ โอเค
แจก แจกกล้วยกันเลย
เก็บ แล้วก็
ไอ้น้องคอบบ้า
ไปกันดีกว่านะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ในเมือง Last City อี พี แรกก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับก็ บอกอีกรอบนึงนะครับว่าผมจะเน้นไปทาง stream มากกว่านะครับเป็นสตรีมเมอร์นะ ก็คลิปจะไม่ค่อยเห็นกันบ่อยๆนะครับอาจจะเป็นเห็นแบบไฮไลท์เฉยๆอะไรอย่างนี้เนาะหรือจะแบบผมอารมณ์ดีอาจจะแบบมีกิจกรรมมีอีเวนต์อะไรก็กดอัดกดอัดคลิปอะไรเงี้ยมาตัดคลิปให้ลงให้ดูกันประมาณนั้นเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น stream นะครับก็อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งกันด้วยเวลา stream เนี่ยก็จะได้เห็นกันนั่นเองนะครับผมแจ้งเตือนขึ้นเลยนะครับผมก็โอเคคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมหรือไว้เจอกันใหม่ใน stream นะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ